สวัสดีครับ วันนี้นจพ.พาทัวร์ขอนำทุกท่าน มาที่องค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีครับ ผมนายฉ่ำไปนั้นตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ องค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน โดยหนึ่งในภารกิจขององค์กรคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจ องค์กรจึงสนับสนุนให้เกิดการจ้างงานคนพิการในพื้นที่ รายละเอียดงานที่คนพิการรับผิดชอบ เนื่องจากนายกิติพันธ์ บวันเด ซึ่งเป็นผู้พิการที่ได้รับการจ้างงาน เรียนจบในระดับชั้นปริญญาตรีทางด้านรัฐศาสตร์ ทำให้สามารถปฏิบัติงานและเรียนรู้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยได้ทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และมีภารกิจงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง รับขึ้นทะเบียนผู้พิการ ประสานงานให้คำแนะนำเรื่องสิทธิต่างๆ ที่ผู้พิการควรทราบ ทั้งอำนวยความสะดวกในการต่อบัตรและทำบัตรประจำตัวผู้พิการ สอง จัดทำฐานข้อมูลคนพิการและสำรวจผู้พิการที่ประสบปัญหาทางด้านสังคม เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น แนวทางการพัฒนาศักยภาพคนพิการในในอนาคต ก็สร้างโอกาสและความเสมอภาคให้กับผู้พิการในทุกๆด้าน ความสำคัญและคุณค่าของคนพิการ เรามองเสมือนผู้พิการเป็นเสมือนบุคคลหนึ่งในครอบครัว เป็นพี่น้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงานและองค์กรที่มีน้องมาร่วมงาน และก็ลำดับต่อไปก็ขอให้น้องได้แนะนำตัว และเล่าถึงประสบการณ์ทำงานของตัวเองต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติพันธ์ ปวันเต ผมมีความพิการทางการเคลื่อนไหว และผมทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วไป ประจำองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก หลังจากได้รับการจ้างงานชีวิตของผมมีความสุขมาก มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว โดยเฉพาะด้านการทำงานทำให้ผมสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้น และยังทำให้องค์กรมีอัตรากำลังที่เพิ่มขึ้น การบริการประชาชนสามารถทำได้อย่างทั่วถึง และสามารถขับเคลื่อนศูนย์บริการคนพิการได้ดีมากขึ้น ด้านการเข้าสังคม ปัจจุบันผมก็ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับสังคมและชุมชนมากขึ้น ทำให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่รู้สึกว่าความพิการเป็นอุปสรรคในการเข้าสังคม และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีความมั่นใจ ด้านการออมเงิน โดยเงินที่ได้จากการทำงานผมเก็บออมกับธนาคารและหยอดกระปุกออมสิน ทุกทุกเดือนทำให้ผมมีเงิน สามารถไปซื้อทองเพื่อเก็บเป็น สินทรัพย์ให้กับตัวเอง ด้านสุขภาพ ตั้งแต่ได้รับการจ้างงาน ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้ผมได้ มีความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ และผมก็ มีการออกกำลังกายมากขึ้น ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว กินผักมากขึ้น ลดหวาน ลดมัน ลดเค็ม ทำให้ผมมีสุขภาพดีขึ้น คุณค่าที่ได้รับจากการทำงาน อันดับแรกเลยคือทำให้ผมเห็นคุณค่าของตัวเอง ที่สามารถทำงานเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ และยัง ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ กับโอกาสที่ได้รับ ซึ่งงานที่ผมทำก็ถือว่า เป็นการส่งต่อโอกาสแบบที่ผมได้รับกลับคืนสู่สังคมและชุมชนเช่นกัน สุดท้ายนี้ผมอยากขอขอบคุณ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ให้โอกาสคนพิการที่มีใจรักอยากทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้น สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้โดยไม่เป็นภาระของครอบครัว ขอบคุณครับ